ห้าจี อยู่กับ True ดียิ่งกว่า เร็วแรงกว่า ครอบคลุม เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย ผลิตภัณฑ์ ซี พี ธุรกิจ ห้า ดาว สร้างงานสร้างอาชีพครับ โทรไปที่ ศูนย์ สอง แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด ศูนย์ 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 ขอบคุณบริษัท ซี พี เอฟ Restaurant and Food Chain จำกัด ผลิตภัณฑ์ไฮพอก เมนูหมูอร่อยต้องที่ไฮพอก เจ้าสัวข้าวตังมินี่ไก่หยองสูตรไก่ย่าง ห้า ดาว บริษัท ซี พี เมจิ จำกัด ผลิตภัณฑ์นมเมจิ พร้อมด้วยเจียไต ผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยตรากระต่าย ขอขอบพระคุณครับ
เริ่มยกที่สองมานะครับ ยังจดจดจ้องจ้องกรรมการต้องเตือนให้ทั้งคู่นั้นออกอาวุธกันให้มากขึ้นนะครับเพชรอาชาก็พยายามจะเปิดเกมขยับบ้างนะครับมีแข้งซ้ายยาวๆนี่นำไปก่อนเพชรใหม่ไม่ตกใจนะครับนิ่งยังคงคุมเกมแล้วก็มีแข้งนี่คอยโต้อยู่มาแล้วครับเริ่มจะแรงขึ้นมาตามลำดับนะครับเพชรอาชา หรือว่ามีแข้งซ้ายแล้วก็มีหมัดคอยบวกอยู่ด้วยครับ
อ่ะ เดี๋ยวดูครับหลังจากกรรมการเร่งแล้วนะครับจะถึงพลิกถึงขิงแต่ยกนี้ถึงพลิกถึงขิงตั้งแต่ยกนี้เลยหรือเปล่าครับ ถีบไว้ก่อนเดินเข้าไปจะต่อยก็เนี่ยครับโดนถีบสกัดเอาไว้ครับ โอ้ยโฉบเข้ามาสับเอาเลยครับแหมศอกของ
โอ้ย
เพชรใหม่ครับ
นี่ครับแม่ปะทะกันแบบนี้ เดี๋ยวต้องมีครับแม่ เริ่มเริ่มกระตุกต่อมอารมณ์แล้วครับ โอ้โห นี่ครับซ้ายไปก่อนครับ เพชรใหม่ เพชรอาชาขยับเดินเปิดเกมเข้าไป โดนถีบไปหนึ่งที
แต่ว่าโดนศอกเข้าไปนี่ชักจะโมโหเหมือนกันยาวคืนแข้งยาวๆก็มานะครับแล้วก็ขยับไปอย่างต่อเนื่องดูว่าเพชรใหม่จะไปตั้งรับเยอะก็ไม่ได้โอ้โหเจาะยางเข้าไปทำท่าจะเจ็บทำท่าจะสะดุ้งหรือเปล่านะครับแต่ก็ยังไม่สนขยับไปเรื่อยเพชรอาชาเริ่มจะโมโหแล้วนะครับโมโหกันแบบนี้เดี๋ยวได้เห็นอะไรดีๆแน่เลยครับมวยคู่นี้
อ่ะในต่อในครับ ตีไม่ตีตีไม่ตีไม่ตีจับแยกมาก่อนครับ เดินขยับเข้าหาเหมือนเดิมครับเพชรอาชาถีบนำไปก่อนเตะตัดล่างมาครับเพชรใหม่ โต้ตอบด้วยอะไรครับแข้งซ้ายไปครับเพชรอาชา
นี่ครับ ไฟแดงแกเดี๋ยวยืนเป็นมวยซ้ายเดี๋ยวยืนเป็นมวยขวาครับ ถือว่าเป็นนักชกสองกาดสองแข้ง นี่ครับเพชรอาชาเริ่มเดินเร็วแล้วครับอือหือแต่ดู นี่ครับมาซ้ายสวยครับ
เอาละครับดูว่าเพชรใหม่พอโดนโต้หนักๆนี่ก็ต้องถอยร่นเหมือนกันแต่ยังมีแข้งซ้ายนี่คอยสกัดเอาไว้เพชรอาชาเริ่มจะได้ใจเริ่มจะเบียดเข้าหานะครับตอนนี้ขยับเข้าไปดูว่าเพชรใหม่นี่แหละครับจังหวะบวกหมัดกันมาดูกันที่วงในตีได้หรือไม่ได้นะครับถ้าตีไม่ได้นี่กรรมการต้องแยกก่อน มาเริ่มกันใหม่กลางเวทีนะครับยังคงขยับอย่างต่อเนื่องเอาเพชรใหม่ขยับเยอะไม่ได้นะครับต้องขยันด้วยพักกันสักครู่เดี๋ยวมาตามกัน
เทลซีฟู้ดครับร้านค็อกเทลซีฟู้ดนี่ที่ขอนแก่นนะครับมีรางวัลมาให้เตะก้านคอ หนึ่งหมื่น บาทศอกกลับเข่าลอย สองหมื่น บาทจระเข้ฟาดหาง สามหมื่น บาทต้องขอบพระคุณครับ เจ เจ ปอไก่ชนแล้วก็ร้านค็อกเทลซีฟู้ดที่ขอนแก่นขอขอบพระคุณครับ
ผ่านไปสองยกนี่เริ่มจะเห็นอะไรดีๆกันบ้างแล้วนะครับยกที่สามปล่อยตัวออกมาเพชรอาชานี่เดินขยับเข้าไปหาเพชรใหม่ก็มีแข้งซ้ายแล้วก็วงในนะครับมีดักแทงก่อนแล้วปล้ำในดูจังหวะการล็อกของเพชรอาชานี่ล็อกแข็งแรงนะครับแต่ว่ายังตีได้ไม่ถนัดเท่าไหร่นะครับโอ้โหเป็นเพชรใหม่ที่กระตุกแทงได้สวยๆมากกว่าเอาละครับถ้าเปิดเกมกันแบบนี้นี่เร้าใจแน่ละครับมวยคู่นี้
อ่ะพยายามลมลันพันตัววงในครับ แทงเข่าซ้ายไปครับแทงเข่าขวาคืนมาตีเข่าซ้ายครับซ้ายสุดท้ายเป็นของเพชรใหม่ครับ นี่ซ้ายจิ้มลำตัวครับหมัดคืนไม่โดนเอาหมัดซ้ายของเพชรใหม่โดนครับแข้งขวาเพชรอาชา
โอ้โหนี่ครับมาเจาะล่างอือหือในอู้ศอกสลับด้วยอือหือแต่ว่าไม่สนครับเพชรอาชาติดเข้าไปติดเข้าไปอืออ่ะไล่แขนสู้กันอยู่มามีศอกสลับโอ้โห แม่เลือดเลือดเลือดมายังมายัง
ก็ดูว่าคู่นี้นี่ใครยุบใครย่นนิดเดียวนี่ถึงแพ้ได้เลยนะครับเอาละครับเริ่มจะเร้าใจมีเตะเจาะยางทำท่าสะดุ้งมีหมัดซ้ายทิ่มเข้ามาตรงๆเพชรใหม่เพชรอาชาไม่สนนะครับยิ่งโดนก็ยิ่งเดินเบียดเข้าไปโอ้โหจังหวะแรกกันนี่ใครพลาดนี่มีสิทธิ์หล่นได้ทั้งคู่เลยนะครับ
อ่ะมาแล้วครับเลือดอย่างที่พี่บอลถามครับ โอ้คิ้วขวาของเพชรอาชาครับ ไม่รู้แหกโค้งไหนเหมือนกันครับแต่ตอนนี้เดินครับ เดินเข้าไปเจอแข้งมา คืนไม่คืนครับโอ้แทงเข่าขวาคืนไป แล้วอือก็แหม ตีไม่ชัดจับแยกครับ
โอ้โหนี่ครับอย่างที่เรียนไว้แหมมวยจากภาคเหนือด้วยกันแล้วส่วนใหญ่นี่แหมแข็งแรงครับแข็งแรงเดินไม่หยุดเพชรอาชาโอ้โหนี่ครับมาเจ้าเพชรใหม่มาโดนเหมือนกันครับเดิมโดนเหมือนกันอ้าวเพชรเพชรอาชาติดเข้าไปติดเข้าไปมาเพชรใหม่ตอนนี้โอ้โหรอดักอยู่ครับพี่อาลี
เรียกว่าเริ่มจะบ้าเลือดแล้วนะครับเพชรอาชาเป็นไงเป็นกันแล้วนะครับตอนนี้บวกตลอดทั้งแข้งทั้งเข่าทั้งหมัดนะครับโอ้โหแต่ว่าจะเข้าไปถึงนี่เพชรใหม่นี่มีศอกนี่คอยบวกคอยสลับอยู่ตลอดดูว่าเร้าใจแน่นะครับถ้าเบียดกันแบบนี้ดูนะครับเบียดเข้าไปมีหมัดเหมือนกันทีมใครยุบใครย่นนี่ถึงแพ้นะครับเกมการชกตอนนี้ก็ยังถือว่ายังคู่ขี้เร้าใจอยู่ครับ
จังหวะดูเป็นรองก็จริงนะครับเพชรอาชาครับแต่อาศัยลูกขยันนี่แหละครับ เดินเข้าไปครับหายใจลดต้นคอไป แข้งซ้ายเพชรอาชาเอ้าเจอศอกเพชรใหม่มาครับโอ้โหจังหวะสวนทางปืนเต็มๆครับตีเข่าขวาครับเพชรใหม่แล้วก็พยายามเอาขาเกี่ยวเก็บเอาไว้ หมดยกที่สามครับพักครู่เดียวครับ
มวยยี่ห้อพลายครับมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าคลองสวนภูรีสอร์ทร้านอาหารหอมฟุ้งกุ้งเผา Talk of the Town Organizer หาดใหญ่แล้วก็อุปกรณ์มวยไฟเตอร์โดยคุณสุเมธซื่อสัตย์บงกฎเอายกสี่เดือดเดือดเดือดครับ
โอ้โหเปิดเกมตั้งแต่ต้นยกเลยนะครับเพชรอาชามีหมัดนำไปก่อนแล้วก็จะปล้ำในเพชรใหม่ก็มีแข้งซ้ายมีศอกคอยสลับเอาไว้เกมการยกแลกกันไม่มีใครยอมใครจริงๆอยู่ที่ว่าใครจะพลาดโดนของใครก่อนนะครับนี่แหละครับเบียดเข้าไปโอ้โหแต่ละเม็ดนี่ออกเนื้อเนื้อเน้นๆทั้งนั้นนะครับเพชรใหม่ไม่สนมาดูกันที่วงในเริ่มจะจับได้ดีปล้ำตีได้ดีแล้วนะครับมาถึงตอนนี้
พยายามเดินต่อลุยต่อแล้วครับเพชรอาชาครับเดินเข้าไปทำหรือเดินเข้าไปโดนเดี๋ยวดูครับโดนจิ้มซ้ายแทงลูกนี้โอ้ พอเลยครับ โอ้ยกที่สี่ครับผ่านไปได้ประมาณเกือบหนึ่งนาทีครับ
เรียกว่าทิ่มซ้ายไปก่อนแล้วก็แทงเข้าลำตัวนี่โอ้โหเจ็บจริงๆครับเม็ดนี้เดี๋ยวเราจะมีภาพช้าๆให้ดูกันอีกครั้งนะครับ
โอ้โหนี่ครับมหาโฉมหน้าผู้ชนะฝ่ายแดงครับเพชรใหม่ศิษย์จอมยุทธครับ วันนี้โชว์ฟอร์มสวยครับดูจังหวะภาพช้า ก็เจ้าเพชรอาชาฝ่ายน้ำเงินคือมาลูกพยายามลูกจังหวะติดตามลูกตื้อแกดีแต่ว่าระบบป้องกันตัวเนี่ยแหละครับมาทุกอย่างดีหมดแต่ว่าการป้องกันตัวนี่หลวมครับ มาตั้งหน้าตั้งตาจะไป ทำคู่ต่อสู้อย่างเดียวเพราะฉะนั้นโอ้โหดูครับ โอ้โหจิ้มซ้ายนี่แบบมาเต็มกระโดงคางเลยครับโอ้โห
หมัดทิ่มซ้ายแล้วก็แทงตามน้ำนะครับเข้าที่ลิ้นปี่เลยนะครับเมื่อกี้
ครับ ครับโอ้โหมา
เต็มใบเลยครับเรียบร้อย